โอ้พอได้เอาได้ ได้อยู่นะครับเพื่อนๆ นะครับ มีตัวนะครับ มาเทดูนะครับเพื่อนๆ โอ้ยอ่ะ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 
นะครับ อันนี้ก็คือตัวของลูกอ๊อดนะครับ หรือว่า อีบุ่มนะครับ หรือว่าฮวกนะครับฮวกอีบุ่มนะครับ ที่ทางทีมงานวิถีคนดอย เราไปหามานะครับ โอเคนะครับฮวกอีบุ่มนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจวิถีคนดอยทุกท่านนะครับก็วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผู้ช่วยพลในช่องวิถีคนดอยนะครับก็วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆหาอยู่หากินเหมือนเดิมนะครับเกี่ยวกับการ ใส่ตุ้มฮวก ภูเขานะครับหรือที่ทางเหนือเขาเรียกกันว่าฮวกอีบุมนะครับก็อยากรู้ หน้าตาอีบุมเป็นยังไงตามผมมาดูเลยครับ เดินทางไปเลยนะครับเพื่อนๆมาดูกัน ว่าอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เรา ได้วันนี้นะครับ ก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็เราต้องใช้แพนะครับในการ ใส่ตุ้มนะครับก็มาดูกันนะครับ นะครับก็ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่หัวอาหารนะครับก็จะมีรำละเอียดนะครับ คลุกทรายแค่นี้เองนะครับ ก็เป็นอาหารตัวล่อ ตัวฮวกอีบุมนะครับไปดูกันเลยครับ โรยไปเลยนะครับโรยรำละเอียดนะครับ คลุกกับทรายนะครับ แค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเพียงแต่ทรายกับลำละเอียดนะครับ คลุกทรายก็เป็นตัวอาหารตัวล่อ ฮวกอีบุ่มหรือลูกออสนะครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ก็ตักใส่ ถังนะครับถังสีเลยนะครับ นี้เราก็ ใช้เหยื่อล่อนะครับ ใส่ใน กระปุกนะครับหรือแกลลอนน้ำมันนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับก็ประมาณสัก2 กำมือนะครับ ก็ใส่ยากหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นทรายเปียก ครับก็ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่นะครับก็เตรียมพื้นที่นะครับ เอาหินเศษจัดระเบียบให้มันหน่อยนะครับก็วางลงไปนะครับ จุ่มลงไปใช้ก้อนหินนะครับวางทับนะครับ วางทับเพื่อไม่ให้แกลลอนนะครับหรือน้ำมันนะครับ มันพืชนะครับ ลอยขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ ใช้กิ่งไม้นะครับ ใช้กิ่งไม้วาง เพื่อหมายนะครับทำเป็นสัญลักษณ์นะครับเพื่อไม่ให้เราหลงหรือลืมนะครับ ถ้าวันรุ่งขึ้นนะครับเราต้องมา ดูนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับ ถ่ายเลย โอ้ย ใส่บริเวณบกนะครับใส่ลึกไม่ได้ครับมันหนาว อากาศหนาวก็วันนี้9 องศานะครับ โอเคนะครับ
หยุดได้
ใช้ก้อนหินครับเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้ มันฟูขึ้นมานะครับ มาดูกันต่อเลย ง่ายนะครับก็แค่เอาก้อนหิน ทับตรงกระปุกแกลลอนนะครับ แล้วก็ทำที่หมาย ก็เสร็จนะครับ ก็ทำเรื่อยๆนะครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลังสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ โอ้มีหินเลย หลังสุดท้ายนะครับก็มาดูกันนะครับพรุ่งนี้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยหนาว นะครับก็เสร็จพอดีนะครับหลังสุดท้ายนะครับก็มาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับ เราจะ หมานหรือไม่นะครับมาลุ้นกันนะครับ ไปกลับบ้านโอเคครับ นะครับก็ตอนนี้ ก็ใส่ตุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้เช้านะครับเราก็มาลุ้นกัน ไปวันนี้เราก็ยุติการใส่แค่นี้เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้ากลับบ้านไปโอเคครับเยี่ยม
สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับว่า ตุ้มที่เราใส่เมื่อวานนะครับก็ ว่าจะได้ตัวอีฮวกหรือไม่นะครับหรือว่าอีบุมนะครับมาลุ้นกันนะครับ
โอ้ยหนาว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  นะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า หลังแรกนะครับจะหมานหรือไม่นะครับ โอ้ยก็มาลุ้นกันนะครับ ก็โอเคนะครับก็ได้อยู่นะครับ ได้มาเยอะนะครับ หนาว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  ได้บ่เนาะ อากาศหนาวเกินเนี่ย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ไป โอ้ ยักบกเลย นะครับอันนี้ก็คือฮวกอีบุ่มนะครับหรือลูกอ๊อดนะครับ หนาวหนาว อีกเนาะดูดอก โอ้ย ต้องล้างทรายออกก่อนนะครับ ยืดก่อนนะ ไป นี่
อันนี้คือกุ้งนะครับ กุ้งกับลูกอ๊อดนะครับ อันนี้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มาลุ้นกันนะครับ จะได้ไหม นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ นี่ นี่ มีกุ้ง ถูกไหม นี่นะ ได้ตัวไหม โอ้ ได้ มาลุ้นกันนะครับ เราจะได้ตัวไหมนะครับ โอ้ ได้ โอเค หลังต่อไปนะครับ ตอนเช้าก็ใช้ตะขอเกาะเกี่ยวนะครับ เพราะเนื่องจากมันหนาวนะครับ
โอเค พอ นี่นะครับ เพื่อนๆลุ้นกัน อย่างนี้เราจะได้ไหมนะครับ โอ้เยอะอยู่นะครับดูนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือฮวกภูเขานะครับ หรือทางเหนือเขาเรียกว่าฮวกอีบุมนะครับ ยังเหลืออยู่ โอ้ ก็แถวบ้านเพื่อนๆนะครับเรียกว่าตัวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับไม่รู้ว่าตัวอะไร แถวบ้านเพื่อนเรียกว่าตัวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ก็บ้านผมก็เรียกฮวกอีบุมนะครับ ไป ดู หลังต่อไป นะครับมาลุ้นหลังนี้นะครับ โอ้ย ลุ้นกันนะครับเพื่อนๆเราจะได้ตัวไหมนะครับ นะครับลุ้นกันนะครับ โอ้ โอเคมาเดี๋ยว ไม่รู้จะได้หรือไม่นะครับ โอ้ได้อยู่ ลุ้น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  โอเค งามงามเนี่ยนะครับ ลูกออสนะครับหรือฮวกอีบุมนะครับ ฮวกอีบุมภูเขา มาลุ้นหลังต่อไปนะครับ ก็มันไม่ค่อยได้นะครับเนื่องจาก สภาพอากาศมัน หนาวเย็นนะครับวันนี้7 องศานะครับ นะครับมาลุ้นกันนะครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอเคนะครับ ลุ้นกันนะครับหลังนี้นะครับ หลังนี้นะครับลุ้นนะครับ ลุ้นเลย โอ้พอได้เอาได้ ได้อยู่นะครับเพื่อนๆ นะครับ มีตัวนะครับ มาเทดูนะครับเพื่อนๆ โอ้ยอ่ะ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  พอได้นะครับ
ก็ลุ้นหลังต่อไปนะครับ หลังต่อไป มาลุ้นกัน มาลุ้นกันต่อเลย ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ได้อยู่นะครับแต่ไม่เยอะนะครับ นะครับได้อยู่นะครับได้อยู่ นะครับโอ้โห น่าลุ้นมากนะครับฮวกอีบุม <coughs> มาลุ้นหลังนี้นะครับว่าจะหมานไหมนะครับ โอ้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ลุ้นนะครับได้อยู่นะครับ เทดูนะครับ นะครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหเนี่ยนะครับ กุ้งนะครับ นะครับกุ้งใหญ่เลย ถ่ายต่อ อีกสองหลังสามหลังนะครับ มาลุ้นนะครับหลังนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้ย หนาวก็หนาว มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันนะครับโอ้โห โอ้ได้อยู่ได้อยู่ นะครับ นี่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  นะครับหวก อีหวกอีหวก นี่แบบ ไทยเป็นเนื้อครับ ไหน นะครับมาลุ้นหลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้าย โอ้ ครับโอ้ได้นะครับได้อยู่นะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับ นี่นี่นี่ โอเค ได้นะครับ ยอดนะครับ ต้องล้างนะครับล้างเอาทรายออกนะครับ เพื่อนๆนะครับ โอ้สว่างละ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือฮวกอีบุมนะครับหรือว่าลูกออสนะครับที่ทางเหนือเขาเรียกกันนะครับพวกอีบุมนะครับ ก็ทางบ้านเพื่อนเรียกอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนะครับการ
หาฮวกอีบุมนะครับหรือว่าฮวกภูเขานะครับ ก็คงจะฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยหนาวหนาวหนาว